สวัสดีครับ พบกับอุ่นใจใกล้หมอที่ Money Channel วันเปิดทำการวันแรกของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการของเราด้วยเนื้อหาสาระที่จะเป็นประโยชน์ในเรื่องที่เกี่ยวกับการเจ็บป่วยด้วยโรคเบาหวานซึ่ง ระยะนานๆเข้านะครับ มักจะมีปัญหาคือเกิดแผลที่เท้า เกิดไปแล้วก็จะกลายเป็นว่าแผลเนี่ยบานปลายเรื้อรังรักษาไม่หายแม้จะรักษานะครับ ซึ่งก็เหมือนกับ ผู้ป่วยหลายๆท่านในอดีตนะครับ ต้องสูญเสียอวัยวะไปในที่สุด เพราะว่ารักษาแผลอยู่อย่างเดียวครับ ไอ้ครั้นจะไม่รักษา มันก็ เป๊ะอยู่นั่นแหละครับ สุดท้ายพอรักษาไปแล้วก็ไม่ได้หายหรือไม่ได้ดีขึ้นกลับเรื้อรังเหมือนกับท่านป่วยหลายหลายท่านที่ท้อใจกับเรื่องอย่างนี้เต็มที สุดท้ายนะครับ มันก็จะเริ่มดำเน่า แล้วก็ต้องถูกหั่นทิ้งไป นี่คือปัญหาของผู้ป่วยเบาหวานมาตั้งแต่อดีต ซึ่งยังไม่มีองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นว่าตรงนี้เนี่ยมาจากไหน แต่ปัจจุบันนี้เทคโนโลยีทางการแพทย์เนี่ยได้ก้าวหน้าไปไกลแล้ว ก็เลยทำให้ เรื่องของแผลเบาหวาน เป็นเรื่องที่จัดการได้แล้ว รักษาได้แล้ว แผลหายได้แน่ ไม่ถูกเฉือนอวัยวะแน่ ถ้า มาถึงมือคุณหมอทันเวลาก่อนที่ มันจะไปไม่รอดแล้วนะครับ ที่ร้ายยิ่งกว่านั้นคือผู้ป่วยเนี่ยนะครับ มักจะมีปัญหาว่ามีภาวะแทรกซ้อนจากโรคนั้นโรคนี้อีกด้วย วันนี้เราได้รับตัวอย่างนะครับ กรณีศึกษาจากโรงพยาบาลรามคำแหง ซึ่งเป็นผู้สูงวัยท่านหนึ่ง แต่ว่า โชคดีที่ก็ยังมีบุตรสาวเนี่ยนะครับ คอย take care ดูแลคุณแม่น่าชื่นชมทีเดียวที่พยายามสุดความสามารถเลยที่จะไม่ให้ คุณแม่เนี่ยต้องสูญเสียนิ้วเท้าทั้งๆที่ดูอาการ ของแผลแล้วตอนที่มาที่โรงพยาบาลรามคำแหงเนี่ยก็น่าเป็นห่วงแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ถามว่ารักษาไหมรักษาครับไปมาแล้วหลายแห่ง แต่ว่าคุณหมอก็ยังยืนยันว่าจะต้องตัดขาจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยก็มา ติดตามรายการอุ่นใจใกล้หมอ แล้วก็เลยรู้สึกว่าน่าสนใจลองเซิร์ชหาข้อเท็จจริงดูสุดท้ายก็พาคุณแม่มาที่โรงพยาบาลรามคำแหงเราไปดูกันครับว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ยลงเอยยังไงติดตามได้จากอุ่นใจใกล้หมอครับ
เริ่มตั้งแต่ก็คือเขาเป็นแผลเป็นแผลพองใสๆนะคะเป็นตุ่มขึ้นมามีน้ำเนี่ยที่ที่นิ้วก้อยกับนิ้วนางที่เท้าอะนะคะก็พอมีรู้ค่ะว่ามีแผลพอมีแผลเสร็จก็ไปหาคุณหมอเนื่องจากว่าคุณแม่เป็นเบาหวาน เวลาแผลนิดนึงเนี่ยเราก็ต้องหาคุณหมออยู่แล้วก็เลยไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง นะคะก็รักษาอยู่ในลักษณะของการรักษาแผลเบาหวานคุณหมอก็จะเป็นคุณหมอเชี่ยวชาญทางนี้ ก็รักษาไปก็ มันก็ไม่หายพร้อมทั้งกินยาแก้อักเสบนะคะ ร่างกายอักเสบแผลก็ไม่หายไม่ดีขึ้น รักษาอยู่มา สี่ถึงห้า เดือน นะคะ จนกระทั่งคุณหมอแผลเบาหวานเนี่ยส่งต่อไปให้กับทางคุณหมอกระดูก เพื่อที่จะเอ็กซเรย์กระดูกว่าแผลนั้นลามไปถึงไหนแล้วคุณหมอกระดูกก็ได้แนะนำว่า แผลมันอาจจะลุกลามได้แล้วก็เนื้อมันตายแล้วอาจจะต้องถูกตัดขา ก็ทางเราก็ต้องไปตัดสินใจดูอีกทีหนึ่งพอดีวันนั้นเขาล้ม ก็เกิดเหตุการณ์ว่าเขาล้มอีกก็มีแผลเพิ่มที่นิ้วโป้ง ในเท้าข้างเดียวกันนี่แหละค่ะเขามีแผลเพิ่มแผลก็ค่อนข้างจะขนาดใหญ่ ก็ก็เลยคิดว่าเราคงไม่กลับไปที่เดิมอ่ะ ก็อยากจะหาเทคนิคใหม่ๆ ในการรักษาแผลเบาหวาน ก็เลยมีคนแนะนำมาว่าเป็นคุณหมอสุทัศน์ ที่รามคำแหงว่าอาจจะเป็นแผลเบาหวานโดยที่ไม่ต้องตัดขา
ก็น่าเห็นใจครับเพราะว่า เวลาที่ปวดขึ้นมาในช่วงกลางคืนเนี่ย ก็ทำเอา ผู้ป่วยท่านนี้นอนไม่ได้เหมือนกันเพราะนั้นสิ่งที่ทำให้ไม่เกิดความกังวลไปถึงคนรอบข้างหรือโดยเฉพาะยิ่งคุณลูกสาวที่ดูแลคุณแม่อยู่เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็จะรับทราบความรู้สึกตรงนั้นได้ดี ทำให้ได้ติดตามผลแล้วก็หาข้อมูลในการรักษามาจนกระทั่ง สามารถที่จะ จับได้เลยนะครับหลังจากที่คุณหมอบำบัดให้แล้วเนี่ยนะครับจับขาดูเนี่ยรู้เลยว่าขาอุ่นและจากเดิมที่ก่อนหน้านี้มัน มีอุณหภูมิที่แบบเรียกว่ารู้สึกเลยว่าไม่ไม่มีความอุ่นเกิดขึ้นเลยแต่เย็นเอาด้วยซ้ำไปเนื่องจากว่าต้นเหตุคือ ไม่มีเลือดลงไปเลี้ยงส่วนปลายนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลที่ เกิดขึ้นจากการคิดค้นการศึกษาของวิทยาการทางการแพทย์ก็ทำให้ผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยนะครับได้รับการบำบัดรักษาจากต้นเหตุซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องที่ตรงจุดที่สุด วันนี้เรามีข้อมูลเพิ่มเติมหลังจาก ไปเบรกสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวมาติดตามอุ่นใจใกล้หมอตอนต่อไปครับ
อ่านได้อ่านดีเข้าใจง่ายได้สาระหลากหลาย ให้ประโยชน์จริงจัง ทั้งกับผู้อ่านและคนใกล้ตัว อ่านนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอ ฉบับเดียวรู้เฟื่องเรื่องวิทยาการก้าวหน้าที่นำมาสยบฤทธิ์พิษภัยสารพัดโรคร้าย ตัวการบ่อนทำลายชีวิตและสุขภาพ อุ่นใจใกล้หมอไม่วางจำหน่าย จัดส่งให้สมาชิกเท่านั้น ติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง แปด เจ็ด สี่ สี่ ห้า ศูนย์ สาม
ข้อมูลเบื้องต้นหลังจากที่คุณหมอสุทัศน์ได้ตรวจวินิจฉัยผู้ป่วยโรคเบาหวานรายนี้แล้ว พบว่ามีโรคประจำตัวอีกหลายอย่างร่วมอยู่ด้วย ทั้งความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ มีไตวายเรื้อรังถึงขั้นต้องล้างไตเป็นประจำ ซึ่งในส่วนของโรคหัวใจก็ได้รับการฉีดสีมาแล้ว แต่ผู้ป่วยไม่อยู่ในภาวะที่จะเข้ารับการบำบัดรักษาได้ เนื่องจากอัตราเสี่ยงที่ค่อนข้างสูง จึงต้องรักษาตัวแบบประคับประคองมาตลอด จนกระทั่งเกิดแผลเรื้อรังที่นิ้วเท้า จนถึงขั้นที่ไม่อาจรักษาอวัยวะบางส่วนไว้ได้แล้ว
สมัยก่อนเนี่ยเราใช้วิธีการผ่าตัดทำบายพาสเส้นเลือดแต่ว่าการบายพาสเส้นเลือดสำหรับในผู้ป่วยรายนี้เนี่ยคงคงทำได้ลำบากเพราะว่าผู้ป่วยมีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะ การผ่าตัดทำบายพาสเนี่ยต้องผ่าตัดค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีความเสี่ยงเยอะมากนะครับเราก็เลยต้องหลีกเลี่ยงนะครับใช้วิธีการเทคโนโลยีใหม่นะครับ เราก็ใช้การขยายหลอดเลือดจากภายในนะครับเราก็ใส่สายสวนเนี่ยเข้าไปจากบริเวณขาหนีบ ด้านตรงข้ามนะครับแล้วก็ เข้าไปขยายหลอดเลือดนะครับที่อยู่ด้านที่อยู่ด้านล่างนะครับ ก็ทำการขยายหลอดเลือดที่บริเวณต้นขานะครับแล้วก็หลอดเลือดที่บริเวณใต้เข่าเนี่ยเป็นผลสำเร็จแล้วก็วางท่อค้ำยันที่ใต้เข่าเนี่ยแล้วก็วางท่อค้ำยันชนิดพิเศษนะครับแล้วก็ส่วนบริเวณต้นขาเนี่ยเราก็วางท่อค้ำยันตัวที่ มีความยาวชนิดพิเศษเหมือนกันนะครับก็ทำให้เลือดเนี่ยลงมาเลี้ยงได้ดีนะครับ อพอหลังจากที่เราทำการขยายหลอดเลือดแล้วนะครับแผลของเขาเนี่ยก็ดีขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับอพอติดตามไปเนี่ยเวลาไม่ถึงเดือนไอ้นิ้วที่เป็นนิ้วโป้งเนี่ยหรือว่านิ้วหัวแม่เท้าเนี่ยก็อาการดีขึ้นนะครับก็หายจากโรคที่เป็นหายจากแผลที่เป็นนะครับ ก็เหลือแต่นิ้วที่เสียไปแล้วนะครับคือนิ้วนางกับนิ้วก้อยซึ่งนิ้วนางกับนิ้วก้อยเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเสียไปนานละนะครับ
แผลที่นิ้วโป้งนี่หายสนิทแล้วนะคะ จากที่มันแผลใหญ่ๆนี่หายสนิทเลย อาการปวดขาที่เขาเคยปวด ก็หายเลย ไม่ปวดขาอีกต่อไป นะคะ แล้วก็ไอ้ที่แผลตอนนี้ก็ เนื่องจากว่าเขาเป็นเบาหวานด้วยไตด้วย มันก็เลยต้องใช้เวลา ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากแล้วค่ะเหลือนิดเดียว คุณหมอบอกต้องใช้ระยะเวลาอาจจะถึงอีกประมาณอีกเดือนสองเดือนนะคะ
มีภาวะแทรกซ้อนหลายโรคหลายอาการด้วยกันนี่ก็ทำให้ ผู้ป่วยสูงวัยท่านนี้เนี่ย ต้องเผชิญทุกข์ทรมานมาเป็นเวลานาน เป็นปีเหมือนกันนะครับก็ดีที่ว่ายังมีบุตรสาวคอย take care คอยดูแลคุณแม่อย่างน่าชื่นชมทีเดียวแต่ว่าถึงยังไง ในเรื่องภาวะอาการที่เป็นอยู่แล้วเนี่ยนะครับมันก็โอกาสที่จะรักษาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นความยุ่งยากเป็นความลำบากใจของคุณหมอที่ดูแลอยู่เหมือนกันเพราะว่า อย่างโรคหัวใจเนี่ยถ้าหากว่าจะไปทำผ่าตัดหัวใจทำบายพาสอะไรนี้มันจะมีปัญหาแทรกซ้อนความเสี่ยงมันสูงเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยกลายเป็น โจทย์ใหญ่ที่ทำให้คุณหมอเนี่ยต้องพิจารณาการรักษา ที่ประคับประคอง ไม่น้อยทีเดียว จนกระทั่งมาเจอเรื่องเบาหวานนี่แหละครับที่เอาไม่อยู่แล้วถ้าหากว่าปล่อยมันต่อไปตรงนั้นอวัยวะมันก็จะสูญเสียไปเรื่อยแน่ๆทำไมถูกตัดนิ้วอย่างเดียวก็ต้องมีถูกตัดไปข้อเท้าหรือใต้เข่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็เป็นเรื่องที่ ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีทางการแพทย์นี่แหละครับที่ทำให้คุณหมอสุทัศน์เนี่ยสามารถ ตรวจสอบ ในเรื่องของอาการที่ตีบตันว่ามีตั้งแต่ที่ต้นขาแล้วก็ที่ใต้เข่าแต่ละแห่งนี่ยาวทั้งนั้นนะครับอย่างที่ ต้นขานี่ยาวถึงยี่สิบเซน ส่วนใต้เข่าก็ยาวไปอีกสิบเซนคิดดูครับก็ยาวขนาดนี้เนี่ยนะครับถ้าเผื่อว่า ไม่สามารถที่จะแก้ไขหรือทะลวงหรือมีความเสี่ยงที่คุณหมอวินิจฉัยแล้ว ไม่อาจทำได้ก็ผู้ป่วยท่านนี้ รับประกันว่าต้องถูกตัดอวัยวะแน่นอนก็ยังดีที่ พอมีช่องทางคุณหมอก็เลย สวนขยายหลอดเลือดเข้าไปและก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาที่อุดตันตรงทั้งสองจุดนั้นได้แล้วเลือดก็ไหลเวียนลงไปเลี้ยงที่ ส่วนปลายได้ตามปกตินี่ก็เป็นเทคโนโลยี ก้าวหน้าทางการแพทย์ที่มีการนำมาใช้ที่โรงพยาบาลรามคำแหงแล้วก็พาผู้ป่วยเนี่ยนะครับให้ก้าวข้าม ความทรมานจากอาการของโรคเบาหวานแล้วก็มาเป็นแผลเรื้อรังอย่างนี้ได้ ติดตามข้อมูลดีๆจากอุ่นใจใกล้หมอได้เป็นประจำที่ Money Channel แห่งนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมในวันนี้เวลาของเราหมดแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้โรงพยาบาลรามคำแหงและโรงพยาบาลอื่นๆเนี่ยยังมีข้อมูลดีๆนำเสนอที่รายการของเราในวันต่อไปครับสวัสดีครับ